ตายบ่
อืม
โอ้บ่ตาย
ขึ้น
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตัวนี้ก็งามนะครับ
ห้องแล้วมีเสียงของกากๆแล้ว
โอ้ยโอ้ ตกใจหมด โอ้ นะครับผม สวัสดีครับเบ้ายามอีสานซิตี้ครับผม วันนี้ก็มายามหนูกับพานกาเขานะครับผม ยามอยู่ข้างทางดำนะครับพานกาครับผม
ครับ
เอามาเอามาเหมือนกันนะครับ
มันรุ่น
นี่ครับผมยามเลยครับ โอ้เอาแล้วครับผมเอาแล้ว ตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวแรก
แดดแห่งมัน
นุ่มๆครับนุ่มๆ วันนี้ก็ใส่อยู่ข้างทางดำนะครับ เสียงรถอาจสิดังแน่ เอาเจียม เจียมคลองครับตัวแรก โอ้ถือแล้วครับ ขาหลักเลยนะครับ ตัวนี้ตายนะครับผม
ตายแล้วเกี่ยว
รุ่นน้อยรุ่นน้อย
ปีกเว่น มือจับไปอยู่มันมีไล่ละ
ครับ
ไล่แล้ว
ตัวที่สองครับผม สองตัว ย่างกันต่อนะครับผม ฟังข้างทางอาจจะหกแน่นะครับ ย่างง่ายจักหน่อย โอ้โห วันนี้พ่อตัวใหญ่อยู่ครับเช้านี้ครับ พ่อจะตัวน้อยๆตัวนุ่ม ผ่านกาว่าถึงแล้วครับ มาเมืองน้ำกันครับผม ตัวใหญ่ซ้ำใด โอ้ รุ่นเดียวกัน สงสัยเป็นหุ่นเดียวกันนะครับ ดูคอกเดียวกันนี่เลยบุ ตัวนี้สูงตึงกว่าอยู่มันใหญ่กว่าอยู่
จะหมุนไปยังไง คนพวกลบคนหนึ่งอยากเลย
<laughs> เพิ่มมาอีกตัวหนึงนะครับผม ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามตัวที่สาม เอาแล้วครับตัวนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวงามนะครับ
ห้องแล้วมีเสียงของกากแล้ว
เสียงคู่เสียงคู่ <laughs> ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนุ่มตัวนุ่ม
เฮ้ย
นมใหญ่นมใหญ่
<laughs> มากินมันหาย
เมียงนี่โอ้
เออ เตือนหมดว่ามันยัง
โผล่อย่างนี้เนี่ย <laughs>
อืม
สามมานะครับ
นี่นี่โขกผู้เดียวเรียนเด่น ยังไม่ขึ้นมาจ่อมัน
โผล่หนาเพราะว่ามันจะ
อืม
ลอยมาถึงอีกเนี่ย เอาละครับพานกาว่าถึงแล้วครับผม ตายบ่ โอ้บ่ตาย
มันคนตายเป็นเอ๊ะ
มันตายตัวไหน
น้ำเนาะ
ว่ามันตายนะครับผม บ่ตายครับบ่ตาย โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่สุดยอด
สองครับผมเลย
เริ่มมีตัวใหญ่แล้วนะครับ
ของกับของที่น้ำทัดกับ
น้ำทันดิ
อืม
เกี่ยวน้ำทัน ตัวไหม โอ้ตัวนี้ตัวงามเลยนะครับ
สาว
ตัวใหญ่เลยตัวนี้ เอากระสังก็เริ่มหนาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวที่หกนะครับ เห็นมาหกตัวแล้ว เกี่ยวกับเกี่ยวเนี่ย มาก็ตาม เอาย่างกันต่อนะครับผม ละ เลาะไปตาม ข้างทางนี่แหละครับ อีกหลายหลังอยู่ ก็มีเฮอีกนะครับ พาน้ำจากหน่อยนะครับผม เลาะตีนน้ำไปนี่ครับ โอ้เสียงรถ เอาอีกแล้วครับ โอ้
รุ่นเดียวกัน
ตัวนี้ตายอีกนะครับ
โอ้ยเป็นไง
ตายแล้วตัวน้อยสงสัยติดเตเวนนะครับ ครับ โอ้ <laughs> เช้านี้ก็เอาแล้วกระสังเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ บ่วงก็เหลืออีกหลายหลังนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวฝากไปมึงฝากไป
โอ้นะครับตัวนึง
นี่ซื้อด้วยกันนี่
ใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้พอตายตัวนี้ หุ่นเดียวกันนะครับ
เออ
<laughs> โอ้พลาดเลยพันไกล
เฮ็ดไปทั่วเด้
เลือดแตกเลยเลย
หนาวหนาวนี่บ่สู้ดิ
<laughs> เขียวคมขนาดนะครับ น้อย
เป็นรุ่นเดียวกัน
รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว
หิวก็เอา ใครก็บ่ถือ
ใครมาถึง
<laughs> ใครก็เรียนหลอกฟรี
เอาครับมึงครับผม เดินกันต่อนะครับผม
ยักษ์ยุง
เอาแล้วครับโอ้ ใกล้ๆกันนะครับเอาเอา ตัวนี้เพิ่งมาติดไม่ไม่ให้เลยพวกนี้
เฮ้ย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 อย่าเข้าอย่าเข้าใจเย็นเย็น
เฮ้ย เกือบมา เกือบมาทัน
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ลงลงลงกวนหนูกวนหนู
ว่ารู้ว่า ตอนนี้เขาก็ได้ใส่กำลังแล้ว
ไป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 
มาเบิ่งได้ห้ามกัด
ชมบรรยากาศได้ห้ามกัดด้วย
อืมเบิ่งได้เบิ่งได้ เนี่ยมา
อันนี้เน้นจับเป็นนะครับ
มาศึกษาเบิ่งนี่
การรถเป็นของเลียนมาเมืองซื้อ <laughs> ไม่รู้จากตัวหนู เอาย่างกันต่อครับผมโอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้มันมาเป็นหมูตัวเนี่ย เจ้าจ้อเลย <laughs> เอาเลี้ยงหลังเลยนะครับ <laughs> หนูกลัวนะครับ
นี่เลย เทียบ
โอ้หลายตัวเนี่ยหนูแม่นี่เนาะ สี่ห้าตัวอยู่ติดลูกมัน
ปลอดภัยเลย
ติดแบบเลี้ยงหลังนะครับ ฟังนี่โอเคเลย <laughs> มันหลังตัวน้อย เอา เออ คักคักคักเช้านี้ก็โอเคแล้วครับผม <laughs> ลุ้นกันต่อนะครับผม ย่างกันต่อ มีอีกวะ
ตายแล้วโอ้ยไป
เอาแล้วครับตัวนี้อีกแล้วครับ ติดแล้วครับติดแล้ว
ว่าเหี่ยวๆนี่
โอ้โห
ถือตกน้ำ
ตกน้ำ รุ่นเดียวกันอีกนะครับ หนูครัวหนูครัว โอ้หอยมันเลียน เป็นคลองเลยนะ มึงเส้นทางที่พันกาดักนะครับผม
ตกน้ำ
ครับ ของหนูเลียน ดูดูตรงนี้นะครับ มาดูกันครับมีอีกวะ ครัวนี่สิมีอีกตัว ออกมาเป็นมวยนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้แม่อยู่ แม่ใหญ่อยู่ใส่วะ ข้ามฟังนะครับผม ข้ามฟังมาอีกด้านหนึ่งครับ นี่ก็ข้างทางดำนะครับสองฝั่งทางนะครับผม นี่ก็รุ่นกับพานกาเก่านะครับผม ข้ามมาฟังพี่ เหมือนกันครับ ตอนนี้หนูแล่นเข้าข้างทางนะครับเพราะว่าคนเกี่ยวเข้าฟังนี่หมดแล้วนะครับ หนูอยู่อยู่แล้ว ต้องเลี้ยนเข้าหาปลานะครับ ข้างทางดำน่าจะโอเคนะครับผม ตอนนี้หนูสเปซสปาอยู่นะครับ มันนิ่งบันไดโอ้คลองแลน นี่ครับคลองแลนขามมานะครับ เอาเดี๋ยวก็ทึก <laughs> แล่นไปทางนี้แหละ พันกาว่ามาทางนี้แหละ น่าจะพลาดนะครับ อุ้ยอุ้ยแล่นเข้าไปในหูเมื่อกี้นี่ไหม
นี่
เมื่อกี้เห็นหัวแล่นเข้าไปในหูปุ๊บเลย
ถือว่าไปนะ
โอ้นี่ครับถึกแล้ว
เอา
ใส่อีกอะ
นี่
โอ้
ตัวน้อย
นี่ครับ
เดี๋ยวตัวนี้วัด
ติดตัวหนึ่ง เอาไปเลี้ยง อันนี้มันหนูอย่างหนูมันขาต่ำจัง
ตัวน้อย
หรือว่าลูกหนูพุก ลูกหนูพกว่ายังไง
อันนุ้ยต่ำ
มีต้นดิ เออ <laughs> ตัวน้อยโพด
หักเจ้า เอาไปปล่อยไว้ในกรงเลยครับ
ครับ
อนุบาล
อนุบาล เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่นะครับ
อืมอย่างนี้มัน
ระวังตัวนี้ครับ เสร็จแล้ว ดิ้นเดียวๆอยู่ เอ้ย
ซัมซิ่ง
เหลือต้นชาติแต่ว่าอันมันนุนซิงหน่อย
โอ้ยหน่อยวันนี้ก็มาถืออยู่เนาะ
บ่วงตัวนี้มันยังอันถึกเลย
อืม
บ่วงมากว้างนะครับ
โอ้ย มันยังได้เสียดายลวด
เสียดายลวด
อืม
เสียลวด ต้องเอาทีมมือเก่าเนาะ ใส่ลวดไหม
ไป
เอาปล่อยนะครับ
น้อยน้อย
มาหวดมันไปไปไปไงก่อน
อืม
<laughs> ไงก่อนนั่นจะกลับมาเอา ตัวเมื่อกี้สงสัย
กัน
นี่แมนบ่เอาอีกแล้วโอ้
สำคัญครับพี่
หวยมันหลายนะครับหนูขัว มีแต่ลูกมันมาติด แม่นไปใส่บ่ ตัวน้อยหลายก็สิปล่อยนะครับ ตัวใด พอกินได้จังสิเอาไปนะครับผม ปล่อยไปก็สิไปถือบ่วงเพิ่นอีกที่ไหนบุ
อืม
<laughs> ผู้เขามาใส่ที่หลังก็สิติดบ่วงเขาอีก
เอาไปค้างไว้ในกรง
ครับ <laughs> ตัวปล่อยเนี่ยตัวเอาเนี่ยนะครับ ตัวน้อยหลายก็ไม่อยากเอามันเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย
ตกใจหมด <laughs> โอ้
เฮ้ย
ย่างเหยียบนะครับ
อืม เอ้ยบ่ระวังไว้ มันจะบ่วงในแถวนี้
ตกใจหมด พานกายวางกับระเบิดไว้หลายหม่องนะครับ
ปู ปูคมไปหมดเลยในแถวนี้
บวมนี่หนาตึ๊บนะครับบ่วงนี่ เป็นยี่ แต่ละหวย คุ้มทุกพื้นที่นะครับ การออกการพลาดการเลี้ยนออกเนี่ยบางตัวหนูก็สิออกมาทางให้นานะครับเลี้ยนเข้าไปทางหุ่น
เนียนครับ
พานกายปิดทุกเส้นทาง โอกาสรอดยากนะครับ
รุ่นไอ
นี่ตัวนี้สงไข่เนี่ย
อืม
<laughs>
ไอหัวปีเลย
รุ่นพี่ที่นี่รุ่นพี่รุ่นไอ้ที่ โอ้ สั่งเขาไหม <laughs> นี่ครับตัวหนึ่งเอาเฮ้เฮ้เฮ้พอพอ
อย่าเรียนอย่าเรียน
เออตัวนี้สง
ใจเย็นอย่าเรียน
งามอยู่ครับ พอได้พอได้อยู่ตัวนี้ บ่น้อยปานใด
มูรุ่นไอ
ตัวนี้ตัวงามเลย หนูนี่ตัดหนูขาต่ำเนาะซึ่งนี่ ว่ามันหนูพุก ได้มาอีกแล้วครับผม โอ้ กระสังหนาตึ๊บ <coughs> เอาลุ้นกันตอนนะครับ โอ้นี่ขาดนี่กะ ตัวนี้บ่วงขาด ขาดได้ยังไง ที่หลุดสิ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว มันถอยเนี่ยบุ ตัวน้อยมันถอยครับ โอ้พี่อีกอะ โอ้ ปล่อยซะตัวนี้ น้อยวด <coughs> ปล่อยซะ
จะหลุดจิ๋วดิ
น้อยวดด้วย
เอ
เอ้อ
ย นี่โอ้ยนั่งแต่หยานี่
ถ้าหนูพวกเสี่ยว ไปเลี้ยงอยู่หนูน้อยหนูนั่นน้อย
มาไก่เรื่องถือ
ไปไปไปเล่นเล่น
ไปเขาว่วงอีก ยังมาไก่ได้
เฮ้ยเอาแล้ว โอ้ ตัวนี้นุ่มตัวนี้นุ่ม <laughs> โอ้โซนนี่เลี้ยงหลังเลยนะครับผม ติดคักติดแน่นะฟังเนี่ย เป็นหนูกัวนะครับ
เมียหมด
มันตัวแม่มันจะเนี่ย เอาเหมือนกันครับผม ในของนะครับ บรรยากาศยามหนูนะครับผม ผมพ่อกับพานกาได้นะครับ เพื่ออยากมาดักบ่วง ก็มาได้นะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศข้างทางดำนะครับเขาใส่ไปตามข้างทางดำ ครับ รถก็แล่นไปแล่นมานี่ละ พานกาก็ที่ยามบ่วงไปเรื่อยนะครับตามเส้นทางไป สองฝั่งทาง ซองนี่ก็โอเคแล้วโอ้อันเนี้ย
ไปตัวเมียผม
เอามากันต่อครับผมแล้ว ติดแล้วติดแล้ว นี่พอดีพอดี นี่ละ กำลังแสบนะครับ
อันนี้นะอ้วน
ได้มาอีกนะครับผม ได้มาเรื่อยนะครับ ย่างกันต่อนะครับผม เดินกันต่อเดินกันต่อ เอาละครับกินแล้วครับ เห็นแตะปลาดิ้นนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เพิ่มจำนวนมาเรื่อยนะครับ มึงหมายนี่ครับ ฟังข่าวว่าบ่วงหายนะครับผมไม่แน่ใจว่าหนูอยู่ปะ อยู่ปะ
โอ้ยอยู่อยู่
โอ้อยู่อยู่ครับ
เมียอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังเลย
ส่งกัน
นะครับเกี่ยวเข้าไปในนะครับ
จับประเด็น
เอามาแล้วครับมาแล้ว มันของปลาหลายหมองนะครับ หาตาหาหมองมันได้อยู่ โอ้ตัวงามตัวงาม ตัวนี้ตัวงามนะครับ
อยู่อยู่
ลากเข้าไปในปลานะครับผมลากเข้าไปเลยจากหน่อย บ่วงหาย น้ำหาจนว่าพ่อนะครับ ลากไปว่าไก่มันเลยปลามันหกนะครับผม อ้วนอ้วนมันกัดบ่วงจนมัน นั่น <laughs> กัดบ่วงจนสิขาด ลุ้นกันต่อนะครับ ลุ้นกันต่อ ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วนะครับผม เริ่มแจ้งแล้ว ครับกระยามมันจนหมดแล้วนะครับผมเอายามตั้งแต่พุละตีสี่นะครับถึงว่าแจ้งนะครับผมเอามาผลงานเช้านี้นะครับพานกาได้จากโลนะครับที่สั่งให้พี่น้องมั้งนะครับผม นี่ครับผลงานเตรียมกระสังนะครับ พานกาที่สั่งให้มั้งนะครับ
เต็ดหนูหน่อยมื้อนี้
นี่หนูว่าไง
หนูเท้าบ่มีหนูใหญ่
<laughs> นะครับผม หาลูก ว่าหาลูกสามขีด หักกระสังออกก็สิประมาณ
สี่โล
สี่โลกว่าสี่โลแปดสี่โลเก้านะครับ อืมเช้านี้ก็โอเคนะครับผม พานกาก็
โอ้ยขันหนูตัวใหญ่เนี่ยยัดก็สั่งเลย
หมาน <laughs> มื้อนี้หนูมันน้อย
ถ้าหนูหน่อยหนูเท่าหนูขาต่ำ
ก็สำนี้แหละครับกระดูกควาย ฟังข้างทางนะครับข้างทางดำส่วนมากที่เป็นหนูน้อย ถ้าไปใส่ในป่าใน ไกลๆแน่ก็ที่เป็นหนูใหญ่ ตอนนี้ก็โอเคนะครับผม มันๆนะครับ
ถือว่าพ่ออยู่ได้แล้ว
พออยู่ได้แล้ว
อยู่ได้สามกิโลแล้ว
นะครับโลละสองร้อยเท่านี้พันกาก็อยู่ได้แล้วครับผม <laughs> ประมาณสี่โลนี่ก็ ก็เลยแปดแปดร้อยนะครับเท่านี้แปดร้อยนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ที่ ท้ายแต่หนูนะครับหาแต่หนูเพราะว่าพันกาก็ หาหนูขายนะครับ ผมก็ใส่พอได้กินนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สักนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอีสานซิตี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้ายามที่ช่อง ให้คลิปต่อไปนะครับ วันนี้เบ้ายามกับพานกานะครับผมสิลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม กระสัง อาญานะครับ <laughs> ถ้าตัวใหญ่เนี่ยโอ้ <laughs> เอาไปทั้งหมดเลย